สวัสดีครับ ช่อง All Enjoy52 นะครับ EP นี้ผมจะมาพูดถึงธนบัตร 20 บาทนะครับ เป็น 20 บาทแบบ 9 นะครับ 20 บาทแบบ 9 รุ่น 6 นะครับ 20 บาทแบบ 9 จะมี 6 รุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น 6 รุ่น 6 ลายเซ็นสุดท้ายนะครับ รุ่น 6 จะมี 5 ลายเซ็นนะครับ อันนี้ลายเซ็นสุดท้ายนะครับ สมหมาย ฮุนตระกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ พิสุทธิ์ นิมมานเหมินท์เป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ประกาศใช้นะครับ วันที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2501 นะครับ ลายน้ำของร9นะครับ ความยาวนะครับ 14.7 เซนติเมตรนะครับ ความกว้าง 8.7 เซนติเมตรนะครับ ผลิตที่อังกฤษนะครับ บริษัทโทมัสเดลารูนะครับ เราก็อาจจะได้ยินคุ้นๆหูนะครับแบงค์โทมัสแบงค์โทมัสนะครับ จะเป็นรุ่น 9 นี่นะครับ รุ่นนี้จะมีความสวยนะครับ ออกแบบสวยสีค่อนข้างคมสีแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างสวยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ 20 แบบ 9 ไม่ผ่านการใช้ก็ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ 250 ถึง 350 บาทนะครับ ถ้าผ่านการใช้ก็ ผมมีแบบผ่านการใช้ครับ ก็จะสภาพแตกต่างกันเลยนะครับ จะมีรอยพับนะครับ ติดเหลืองนะครับ ไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าผ่านการใช้ก็ราคาจะ drop ลงไปนะครับ ผ่านการใช้ก็ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับ 20 แบบ 9 จะมีลายน้ำ2แบบนะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นลายน้ำพานนะครับ อันนี้จะเป็นลายน้ำร9นะครับ จะมีหมวดหายากหมวดค่อมนะครับ เดี๋ยวไว้จะอธิบายใน EP ถัดๆไปนะครับ 20 แบบ 9 รุ่นนี้จะมี 5 <coughs> ลายเซ็นนะครับ อันนี้จะเป็นลายเซ็นสุดท้ายนะครับ สมหมายพิสุทธิ์นะครับ รุ่นนี้จะมี <coughs> ลายเซ็นนี้นะครับ จะมี 100 หมวดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ Y ตรงนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ Y 357นะครับ ไปจนถึง Y 456นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งหมด100หมวดนะครับ ออกแบบสวยครับรุ่นนี้ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับด้านหลัง ลายน้ำเป็นของร9นะครับ โอเคครับสำหรับธนบัตร 20 แบบ 9 นะครับ ไว้ EP ถัดไปผมจะมาเสนอแบงค์รุ่นไหนคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม